เยอะ
ช่องช่องแรกนี้จะเป็น เป็น vermicompost นะครับเป็น vermicompost ภาษา เรียกง่ายๆก็คือขี้หนอนนั่นเองนะครับขี้หนอน อ่าส่วนช่องที่สองก็เป็น ตัวหนอนนะครับช่องที่สองเป็นตัวหนอนนี่เราสาธิตนะสาธิตการการร่อนแบบใช้ เครื่องหมุนแบบ roller นะครับ ไอ้รูแรกนี้เป็น เป็นรูสามมิลนะครับเป็นเหล็กรูสามมิลรูที่สองนี่คือเหล็ก ตะแกรงเจาะรูห้ามิลนะครับรูที่สามก็เช่นกันเพราะฉะนั้นท้ายๆเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเป็นนี่นะครับเป็นตัวหนอนนะครับร่อนออกมา ตัวหนอนเนี่ยออกช่องที่สองที่สามแล้วก็ไปสุดท้ายนู้นเลยนะครับหนอนจะออกไปทางนู้นเลย หนอนตัวนี้เราจะเอาไป ไปให้ไก่นะครับเป็นหนอนหลุดไซส์ที่เรา เขย่าออกมาจาก ไอ้เครื่องเขย่า ครั้งแรกหรือ หนอนมันเดินออกไปก่อนนะครับนั่นคือไซส์ใหญ่ที่สุดอันนั้นคือเราไปบินแล้วแต่ตัวเนี้ยคือตัวที่เราจะเอามา เอามาขายนะครับเอามาขายก็คือว่า เราจะขาย ขายปลีกเนี่ยเราขาย สามสิบกรัมเนี่ยเราขายหกสิบบาทก็คือตกกรัมละสองบาทรวมส่งแล้วนะครับแต่ถ้าเราขายส่งเนี่ยคือเราจะขายส่งกิโลละห้าร้อยบาท หนึ่งพัน กรัมนะครับห้าร้อยบาทก็คือตกกรัมละห้าสิบสตางค์นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตามร้านค้าซื้อไปขายต่อนะครับตามร้านเพชรหรือร้าน ที่ขายอาหารสัตว์เล็ก sugar glider หนูแฮมสเตอร์พวกกระต่ายหรือไอ้พวก อะไรอะกิ้งก่าอีกัวน่าพวกนี้นะครับสามารถที่จะซื้อไอ้ตัวเนี้ยไปแพ็คขายได้ ระยะนี้เป็นระยะที่ออกจากอาหารแล้วนะครับหลังจากนี้เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันนะครับแล้วบางท่านอาจจะเอาตัวเนี้ย ไปเข้าสู่ระยะดักแด้แล้วให้มันบิน พอบินปุ๊บก็ให้นกนางแอ่นกินเพื่อให้นกนางแอ่นเนี่ย ผลิตน้ำลายสร้างไข่ได้เยอะนะครับ หนอนแมลงวันลายเนี่ยเวลาเอาไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงจะสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็กินอาหารดีเจริญเติบโตไวนะครับมีโอเมก้าสามหกเก้าไลซีนทริปโตเฟนมีกรดลอริกที่เหมือนน้ำนมมารดานะครับมีแคลเซียมฟอสฟอรัส โปรตีน สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็มี fat หรือไขมันอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นสามารถ นะครับสั่งไปเป็นกิโลไปไปแบ่งขาย packing เป็นกล่องเล็กๆขายตามร้านเพชรก็ได้นะครับนี่คือธุรกิจแนวใหม่นะครับของแนวพอเพียง เราได้ผลิตภัณฑ์หนอนแมลงวันลายนี้นะครับโดยการจับดักจับจากธรรมชาติ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ไปเก็บขยะนะครับ จากตลาดบัวตองนะครับ ที่นครศรีธรรมราชหรือตลาดเทศบาลของเรา เมื่อเราเก็บขยะมาแล้ว เราก็เอามาให้หนอนกินหนอนกินแล้วเราก็ได้หนอนมา แยกเป็นขี้หนอนนะครับ แยกเป็นขี้หนอนแบบนี้นะครับ เอาไปปลูกผัก นะครับ แล้วก็แยกเป็นตัวหนอนเอาไปเลี้ยงไก่เสร็จแล้วก็ สามารถที่จะ กำจัดขยะต้นทางได้เป็นอย่างดีนะครับ ในวิธีการนี้เป็น การทำงานนะครับ หรือธุรกิจสีเขียวแนวใหม่แบบธุรกิจ ในแนวทางพอเพียงนะครับ นะครับ สามารถติดตามดู อัปเดตจาก Facebook นะครับของหรือ YouTube ในช่องโกมีฟาร์มนะครับ ตามแนวทางพอเพียงนะครับ